เพื่อนโอ้โห สวยเหมือนคอนโดเลยค่ะ นู่น ไปนู่นอีกค่ะ โอ้โหสวยงามมากค่ะเพื่อนๆมานี่ค่ะ โอ้โหเหมือนคอนโดเลย เจอเห็ดดำแล้วค่ะเห็ดดำมีออเดอร์นะคะ เห็ดดำมีออเดอร์ค่ะ แต่ตอนนี้อยากได้เห็ดดำเขาบอกว่าเห็ดดำ เขาต้องการสิบกว่ากิโล โอ้โหเห็ดดำทั้งนั้นเลยค่ะ เห็ดดำสวยมากค่ะ โอ้โหสวยงามค่ะกึบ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  อือ นี่ค่ะสวยสวย สวยงามสวยงามมาลามตานี่อีกค่ะ โอ้โหโอ้โห อือหือ ป้าไม่อยากถอนเข้ามาทั้งกอค่ะ ถ้าถอนทั้งกอแล้วย่ามติดมาด้วยป้าไม่ชอบ แต่ก็ต้องมาค่ะก็ต้องถอนบ้างค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห เห็ดดำเห็ดดำ ป้าต้องไปตรงนู้นแล้วล่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ย ถ้ามาช้ากว่านี้มันก็จะ ตามกาลเวลาของเขานะคะ ช้ากว่านี้ก็ตามกาลเวลาค่ะ อยากจะขยุมสองมือเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เราต้องถือกล้องมือหนึ่ง นะคะ ตั้งกล้องก็ได้ค่ะ แต่ว่า มันก็ไม่ฟินเหมือนตอนที่เราส่องไปที่ขามันนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบฟินๆกันไปเลย โอ้ดูขาสิคะ ขายาวค่ะ แม่ดังปึ๊ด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 น้ำมันดีค่ะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ดอกเขายังไม่สะพรั่งอะค่ะ ถ้าเขาสะพรั่งสะพรั่งก็โอ้โหเต็มตะกร้าเร็วเลย ดอกเขายังน้อยๆอยู่ น้อยก็มีใหญ่ก็มีค่ะ เพื่อนๆ โอ้ เยอะค่ะเพื่อนๆจ๋าดูเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ ตรงนู้นเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อน เล็กเกินแล้วก็เอาไว้เขาก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ แหมดอกเขาไม่แบบสะพรั่งแบบบานๆใหญ่ๆนะ ดอกเขาก็กำลังกินอ่ะ เพื่อนๆ ตีไปทางล่างนู้นน่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหเยอะค่ะนี่ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ ดูเลยค่ะเห็ดดำเราออกแล้วนะคะ ค่ะเพื่อน ค่ะ โอ้โห เก็บกันไม่หวัดไม่ไหวเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราเจอขุมทรัพย์ค่ะ เจอขุมทรัพย์แล้วนะคะวันนี้ เจอขุมทรัพย์ค่ะ นี่ค่ะ ขาออกมานี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูกันฟินๆไปเลยนะคะเห็ดดำล้วนๆค่ะ อือหือ แม่ถอนนึบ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 ดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลย อันนี้มันไม่ใช่ป่าเห็ดแล้วมันเป็นแบบดงแล้วมั้งคะ ดง ดงเห็ดค่ะเนี่ย อันนี้ดงเห็ดนะคะนี่ แต่เขายังเล็กอยู่มากอยู่เลยนะคะเนี่ยนี่ขนาดเล็กนะคะเนี่ย เล็กมากเลยค่ะ โอ้โห เยอะค่ะ โอ้โห มันเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ ดู ดูค่ะ เยอะเก็บไม่หมดไม่ไหว แต่ขาเขาเล็กแค่นั้นเองอะค่ะ โอ้โห เดินป่าเนี้ยต้องระวังค่ะ ไปเหยียบเขาแล้วเสียดาย นี่ค่ะอยู่ในเป้ แล้วก็นี่อีกสองถังนะคะ ในเป้อีก ถุงหนึ่งแล้วก็อีก ถังหนึ่งค่ะ โอ้โห ดูสิคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกระจุกเป็นโอ้โหมันจะขึ้นเลยเยอะขนาดนี้ โอ้โห เยอะเกิน ไปขึ้นตรงอื่นมาเถอะ โอ้โห เยอะจริงๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ หนังไก่อ่อนๆเลยค่ะ นู่นไปนู่นน่ะ ยาวไปนู่นเลย นู่นข้างบนนู่นอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บกันเลยค่ะ Yes นี่น้องน้องหนอนเนี่ย ความไหม ตรงนี้มันจะลำบากนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นทางลง อืม ไม่มีหนอนนะ อันนี้ไม่มีค่ะ ไม่มีอันนี้ไม่มี เราต้องคว่ำเข้าไปนะคะ เพราะว่าขนเขาจะได้ไม่ไปติดกัน นี่ค่ะ ข้างหน้าอีกสองดอกป้าติดไอ้นี่ไง ป้าติดเป้ไง โอ้อันนี้หนอนค่ะ โอ้ย อันนี้ไม่มีมั้ง อันนี้ไม่มีค่ะ โอ้โหเสียดายตรงนู้นสองดอกอะต้องเอาละมั้ง ลำบากก็เอาค่ะเพื่อนๆโอ้มุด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  อึ๊บ อึ๊บ นี่ค่ะเอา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  โอ้ยมุดก็เอาค่ะ โอ้ย โอ้โหไม่มีหนอนซะด้วย อันนี้ต้องไปทำความสะอาดที่บ้านดีกว่า อยากกลับบ้านละ หิวข้าวหิวปลาแล้วค่ะเพื่อนๆไปกัน เสร็จภารกิจแล้วค่ะอากาศยามเย็นนะคะตอนนี้สี่โมงกว่าค่ะ ก็อากาศก็สบายๆนะคะวันนี้ แล้วก็เห็ด เราได้มา สองกระป๋องกับอีกหนึ่งตะกร้าแล้วก็อีก สองถุงอยู่ในเป้นะคะ ป้าไม่สะดวกถอดลงมาให้ดูค่ะ แต่ถ้าโชว์ไปโชว์ที่บ้านนะคะยังไงป้าขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลยค่ะ ยังไงก็คอยติดตาม ป้าก้อยไปเรื่อยๆนะคะ ป้าก้อยก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะ